เดี๋ยว
เรากลับมาเจอกับไปเฟซบุ๊กอีกครั้งนะ
ใช่ครับ
แม่รอบที่แล้วนี่ต้องบอกว่าช้ำใจเหลือเกินเอาใหม่วันนี้เอาใหม่ลืมเรื่องราวในอดีตวันนี้เจอกันพิกัด 115รอบที่แล้ว114ดิ
ใช่ครับ ใช่ครับเราได้รถสิ
เขาก็คือเขา114นี่ไม่น่าจะไหวแล้วมั้ง เราซ้อมอยู่ที่
สวัสดีครับขึ้นมา
ออกขึ้นมาซ้อมที่นี่เลยซ้อมที่นี่เป็นเดือนไหม
ไม่ถึงครับ
15 วัน
เกือบครับ
เกือบๆนะชกมวยมาตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ได้
30 กว่าไฟต์แล้วครับ
ล่าสุดก็คือเสมอ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นเราชนะใคร
ชนะเพชรสิรินธรครับ
แล้วก็ชนะใครอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ชนะ เพชรคำคูณครับ
หลังๆมา5ไฟต์นี่เราชนะรวดไหม
ชนะรวด
ชนะรวดล่าสุดคือ114วันนี้115นะต้องคุมไหม
นิดหน่อยครับ
กิโลได้
4 โล
น้ำหนักเราปล่อยๆปีนี้ก็อายุสัก
54 55 16ครับ
16นะเอาละว่ามวยไงฝีมือหรือเข่า
มวย
ได้หมด
ครับ
ไอ้เฟซบุ๊กมันมีลูกไหนที่เราที่แล้วที่เรา
แข็งแรงครับ
ลูกแข็งแรงใช่ไหมอ๋อลูกวงในบิดอะไรเงี้ยแต่เราก็ซ้อมมาแก้เรียบร้อยอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
กระบี่ครับ
กระบี่เอาฟ้าไฟครับเชียร์ในครูแรกวันนี้เอ้า
ฝากพี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
คอยจุลินเบา